สวัสดีครับ ถ้าท่านมีแผนที่จะทำบุญ9วัด แต่ไม่รู้จะไปที่ไหนนะครับ ข้อมูลเหล่านี้อาจจะเป็นประโยชน์ครับ ในการเสริมสร้างสิริมงคลนะครับ มาเริ่มต้นวัดแรกเลยนะครับ เป็นวัดชื่อวัดศรีดอนชัยนะครับ เป็นวัดแรกของอำเภอปายนะครับ มีความงดงามมากครับ จากถนนเส้นหลักนะครับ เข้าไปอีกประมาณ 50 เมตรครับ ก็จะถึงวัดครับ นี่เป็นหน้าวัดนะครับ ทางเข้าหน้าวัดครับ เป็นวัดที่งดงามวัดหนึ่งแห่งอำเภอปายนะครับ เป็นวัดแรกนะครับ นี่เป็นภาพรูปภาพและภาพวิดีโอถ่ายล่าสุดนะครับ นี่คือรูปวาดฝาผนังนะครับ สวยมากครับ นี่ถ่ายจากด้านข้างของโบสถ์นะครับ และนี่ก็เป็นรูปวาดทางหน้าวัดนะครับ เมื่อเข้าทางประตูวัดแล้วจะเห็นรูปภาพนี้นะครับ เป็นภาพวาดที่สวยงามมากๆครับ รูปภาพได้บ่งบอกถึงวัฒนธรรมประเพณีดีงามที่ยิ่งใหญ่ของเมืองไทยนะครับ หรือของศาสนาพุทธครับ ต่อไปวัดพระพุทธบาทนะครับ ห่างไปอีก1 กิโลเมตรนะครับ ขับตรงไปเรื่อยๆนะครับ วัดนี้ล่าสุดนะครับ ได้ทำการสร้างโบสถ์ใหม่นะครับ เห็นตามรูปนี้นะครับ ผู้มีจิตศรัทธาจะมาร่วมทำบุญก็เชิญได้เลยนะครับ นี่คือแบบโบสถ์ใหม่นะครับ ต่อไปนะครับ ตรงไปบ้านนาจะลองนะครับ ซึ่งห่างจากตรงนี้ประมาณสัก1 กิโลครึ่งครับ นี่ครับ วัดนาจะลองครับ ก็มีความสวยไม่แพ้กันนะครับ วัดต่อไปเลยนะครับ ชื่อวัดทุ่งยาวนะครับ ก็ตรงไปเรื่อยๆแล้วเลี้ยวซ้ายที่จะไปออกทาง สนามบินนะครับ วัดทุ่งยาวเป็นวัดต่อไปนะครับ ห่างจาก ถนนคนเดินประมาณสัก 2 กิโลนะครับ ทางจะออกไปทางเชียงใหม่นะครับ จะเห็นปั๊มแรกแล้วก็ปั๊มที่ 2 และเลี้ยวซ้ายครับ วัดถัดไปครับชื่อวัดพระธาตุจอมแจ้งนะครับ ขับตรงไปเรื่อยๆเลี้ยวซ้ายทางที่จะไปเชียงใหม่นะครับ วัดจะอยู่ขวามือตรงโค้งนะครับ เห็นรูปปั้นใหญ่ๆนะครับ อยู่ขวามือหน้าวัดนะครับ ภายในวัด พระธาตุจอมแจ้งนะครับ ภายในบรรจุพระเกศาธาตุนะครับ หรือเรียกว่า พระบรมสารีริกธาตุนะครับ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ หลังจากนี้วัดถัดไปนะครับ ชื่อวัดแม่ฮีนะครับ ตรงไปนะครับจนถึงสะพานประวัติศาสตร์ แล้วเลี้ยวซ้ายไปทางน้ำพุร้อนนะครับ ระยะทางประมาณ 5 หรือ 6 กิโลเมตรนะครับ จากนี้ครับ สีพื้นวัดจะเป็นสีฟ้าสดนะครับ ดูเข้ากับท้องฟ้า ถัดไปนะครับชื่อวัดทรายขาวนะครับ ซึ่งอยู่แม่ฮีเหมือนกันนะครับ มีความสวยงามนะครับ ซึ่งอยู่กลางท้องทุ่งนานะครับ เด่นตระหง่านนะครับ หลังจากวัดทรายขาวแล้วครับ ต่อไปคือวัดธาตุแม่เย็นนะครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันนะครับ วัดแม่เย็นเป็นอีกวัดหนึ่งนะครับ ปัจจุบันกำลังจะสร้างโบสถ์ใหม่นะครับ ผู้มีจิตศรัทธาจะร่วมสร้างโบสถ์ใหม่ด้วยเชิญเลยนะครับ วัดพระธาตุแม่เย็นเป็นจุดชมวิวจุดหนึ่งครับ ต่อไปเป็นวัดน้ำฮูนะครับ ชื่อวัดตั้งมาจากมีน้ำไหลออกจากพระเศียรของหลวงพ่ออุ่นเมืองนะครับ เชื่อว่าสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นผู้สร้างเพื่อบรรจุพระอัฐิของพระพี่นางสุพรรณกัลยาครับ ทางไปจากถนนคนเดินครับ ไม่ไกลครับประมาณ 2 หรือ 3 กิโลเมตร ทางเดียวกับไปน้ำตกหมองแปงนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อผู้ใจบุญ หนุนเสริมบุญบารมีทุกคนนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ที่อำเภอปายและอำเภออื่นในจังหวัดแม่ฮ่องสอนยังมีวัดอีกมากมายนะครับ ที่จะมาทำบุญหนุนความเจริญเพลิดเพลินกับแหล่งท่องเที่ยวและวัฒนธรรมไทยครับ ที่นี่ปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ